วันนี้เราจะมารีวิวจอยเล่นเกมกันครับ เหมาะสำหรับคนใช้เครื่อง Xbox หรือถ้าจะเล่นกับ PC Notebook จะต้องเป็น Windows เท่านั้น เพราะว่าเขามีซอฟต์แวร์ที่ฝังมากับระบบปฏิบัติการมาให้ตั้งแต่ต้นแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลงโปรแกรมเพิ่ม GameSir เขาก็ทำออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อปรับแต่งในฟีเจอร์ที่เป็นค่าพื้นฐานอะไรยิบยิบย่อยๆเนี่ยมีมาให้ตั้งแต่ต้น เอาล่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Gamesir G7 กันครับ นี่เป็นจอยเกมที่ราคาไม่แพงแต่ว่าฟีเจอร์ให้มาอย่างครบถ้วน ในเรื่องของราคากันก่อนเลยละกันนะครับ Gamesir G7 นั้นเขาตั้งราคาไว้อยู่ที่ 1,990 บาท ในกล่องครับมีสิ่งที่คุณสามารถเลือกได้ นี่ก็คือหน้ากากที่เราสามารถจะเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นสีขาวแบบนี้ หรือจะเปลี่ยนไปเป็นสีดำแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ รูปแบบการติดตั้งหน้ากากเนี่ยจะเป็นแบบแม่เหล็กพลิกดูด้านหลังดูได้แบบนี้นะครับแม่เหล็กอยู่ในหลายๆจุดหลายๆบริเวณเพื่อเสริมความแน่นหนาเข้าไปอีกนะครับเราสามารถหาปากกาเมจิกครับเมจิกในที่นี้เนี่ยถ้าจะใช้งานจริงๆควรเป็นปากกาเคมีที่ลบไม่ออกสร้างลวดลายแล้วก็ให้มันติดแน่นไปเลยเราจะใช้สีน้ำเงินขีดๆเขียนๆแบบนี้นะครับอยากจะวาดลวดลายอะไรวาดไปได้เลยนะครับถือว่าเป็นจอยเกมรุ่นหนึ่งเลยครับที่เราสามารถ custom ลวดลายได้เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจในลวดลายและอยากจะใช้แค่ปากกาไว้บอร์ดทั่วไปเนี่ยมันลบออกได้บางวันใช้สีขาวเอ้ยมันก็หรูหราเท่ดีหรือจะเป็นแบบดุดันใช้เป็นแบบโทนดำๆก็แล้วแต่คุณเลยนะครับเพียงแค่แปะแหมะเข้าไปแบบนี้ เพียงแค่นี้ล็อกแล้วนะครับเขย่านี่ไม่หลุดนะครับเพราะว่าแม่เหล็กนั้นแข็งแรงเลยทีเดียว1จุดขายครับที่น่าสนใจสำหรับ Gamesir G7 คือเรื่องของน้ำหนักครับเพราะว่าน้ำหนักที่เขาให้มาอยู่ที่ 256 กรัมนะครับแต่มันจะเบาอย่างเดียวเบาแบบไม่มีอะไรเลยหรือเปล่าไม่จริงครับสิ่งที่เขาให้มาในตัวจอยเกมซึ่งคุณไม่สามารถงัดดูได้นั่นก็คือเรื่องของมอเตอร์สั่นครับมีทั้งซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างมอเตอร์ตัวใหญ่หน่อยเนี่ยจะอยู่ประมาณซ้ายล่างกับขวาล่างครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะสร้างแรงสั่นที่มากเป็นพิเศษแต่มันไม่ใช่สั่นอย่างเดียวเพราะว่ามันมีเรื่องของซอฟต์แวร์มาควบคุมตัวจอยเกมอีกทีหนึ่งเราจะเห็นว่าอะไรครับรอบๆของตัวจอยเนี่ยเอาตามตรงแล้วมันก็ดูเหมือนจอยทั่วๆไปเนี่ยแหละครับแต่สิ่งที่มันแบบว่าเอ้ยโดดเด่นขึ้นมาทันทีทันใดนี่คืออะไรรู mini jack 3.5 มิลลิเมตรครับมันคือรูหูฟังเกมเมอร์สมัยนี้เนี่ยส่วนใหญ่ชอบย้ายพอร์ตไม่ใช้แล้ว 3.5 ใช้เป็น USB Type A กันทั้งนั้นเลยลองไปสังเกตได้เลยครับในท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่นิยมเปลี่ยนมาเป็น USB Type A กันหมดแล้วเพราะฉะนั้นครับจอยเกมตัวนี้ยังใช้เป็น 3.5 อยู่คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนหูฟังไปด้วยมีปุ่มสำหรับการปิดไมค์จะเป็นไอคอนตัวเล็กๆนะครับเป็นปุ่มกลมๆตรงนี้เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการปิดไมโครโฟนไปในตัวนี่คือสายสำหรับการเชื่อมต่อตัวจอยครับเห็นไหมเนี่ยขดๆม้วนๆก็อยู่ตรงนี้รูปแบบสายถักแน่นอนการใช้งานหักยากงอยากขัดในยากแน่นอนนะครับซึ่งรูปแบบเนี่ยจะเป็นฝั่งหนึ่ง USB Type A เสียบกับโน้ตบุ๊ก PC หรือเสียบกับ Xbox กับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ต่อกับตัวจอยเนี่ยจะเป็น USB Type C ครับนี่เลยเป็นพอร์ตเล็กๆประมาณนี้นะครับค่อนข้างลึกเว้าเข้าไปเยอะหน่อยนะครับคุณดูความยาวครับ ยาวไหม ยาวมาก สเปคบอกว่ายาวอยู่ที่ 3 เมตร คุณสามารถวางเครื่อง Xbox ไว้หน้าทีวี แล้วคุณก็ลากสายไปนั่งเล่นอยู่บริเวณโซฟาได้เลย หรือจะใช้ต่อผ่านโน้ตบุ๊ก PC ก็ทำได้หมดนะครับ แต่สิ่งที่คาดหวังไว้ เอาจริงๆแล้วนะสำหรับตัวผมนะ ผมว่าแพงอีกนิดนึง แต่เปลี่ยนเป็นไร้สาย เปลี่ยนเป็น wireless แล้วต่อหูฟังจากตัวจอยได้ด้วย อันนี้จะแบบว่า perfect มาก แต่ตัวนี้ยังเป็นรูปแบบสายอยู่ คราวนี้ครับสาย 3 เมตรที่เขาให้มาเนี่ย มันก็ยาวมากพออยู่แล้ว และเราก็สามารถที่จะเอาหูฟังมาต่อจากตัวจอยได้ นั่นแปลว่าอะไร เราไม่จำเป็นต้องหาหูฟังที่สายยาวๆอีกต่อไปแล้วครับ เพราะเราไม่จำเป็นต้องไปต่อที่หน้าเครื่องแล้ว ต่อที่ตัวจอยก็จบเลย คุณจะเห็นว่านี่คือ layout ของ Xbox ครับ รูปแบบการวางปุ่มมันวางเหมือนกันแน่นอนสำหรับคนที่เคยชินกับการเล่นเครื่อง PlayStation ปุ่มด้านล่างจะเป็น X ใช่ไหม ซ้ายเป็นสี่เหลี่ยม ขวาเป็นวงกลม ด้านบนเป็นตัว อ๋อ ด้านบนเป็นสามเหลี่ยม ถ้าคุณเคยชินกับการกดปุ่ม PlayStation คุณสามารถไป Mapping ได้ Mapping ปุ่มก็คือการย้ายคำสั่งครับ เอาตามแต่ที่ใจคุณชอบเลย ย้ายได้เต็มที่ คุณสามารถกดปุ่มตรงกลางที่เป็นโลโก้ Xbox ตรงนี้ กด 1 ที เขาก็จะเรียก Overlay ครับ ไอโปรแกรมตัวนี้เนี่ยไม่รู้มันลงมาตอนไหน <laughs> เสียบปุ๊บเล่นได้เลย ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม และเรายังสามารถกดบันทึกหน้าจอเพื่อเอาไปใช้อัปโหลดลง YouTube ได้ด้วย หรือจะทำคอนเทนต์ลง TikTok อันนั้นมันก็แล้วแต่คุณ คำสั่งอื่นๆยังมีอีกมากมายนะครับ ในฝั่งของการกดขึ้นลงซ้ายขวาตรงนี้ คือบริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นการปรับเสียงสิ่งที่เราได้ยิน ก็คือพวกเสียงเพลงเสียงเกมปรับได้ แล้วก็ยังสามารถปรับเสียงที่เราได้ยิน ในกรณีที่เราคุยสนทนากับคนอื่นได้ด้วย สิ่งถัดมาครับที่น่าสนใจในเรื่องของงานดีไซน์ก็คือคุณสังเกตดีๆครับบริเวณคันโยกจอยสติ๊กเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมี texture ครับเป็นแบบขีดๆตัว X ตัดไปตัดมา ซึ่งมันจะส่งผลให้เวลาเราเล่นเกมเนี่ยสมมติว่าคุณออกแบบว่าท่าทางกันเต็มเหนียวเลย เวลาจังหวะที่คุณ drift รถแล้วคุณแบบโอ้โหโยกจอยกันมันมากเลย โยกจอยเหมือนมันมี gyro sensor แต่จริงๆแล้วมันไม่มีนะครับ คุณก็ดันไปดันพวงมาลัยไปดันคันเร่งไป ซึ่งการที่เขาทำ texture มาในบริเวณตรงนี้เนี่ยจะทำให้มันไม่ลื่นออกจากนิ้วได้โดยง่ายเวลาดันซ้ายดันขวาถ้าไม่มี texture เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบลื่นๆไปเลย มาดูกันที่ปุ่มด้านบนครับ มี RB RT LT RB โอ้โห ปุ่มของเขาเองเนี่ยจะมี texture ให้เราด้วย บริเวณที่นิ้วเราจะไปกดนะครับ ซึ่ง texture ของเขาก็จะเป็นแบบสากๆมือ ป้องกันนิ้วเราลื่นหลุดไปได้โดยง่าย ปกติเวลาเรากดปุ่มเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นผิวมันๆ เราก็กดอยู่ดีๆนี่แหละ แต่มันลื่นพืดไปข้างหลัง ก็เสียจังหวะการควบคุมได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เขาทำไม่เหมือนชาวบ้านอันนี้ขอชื่นชมเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการกดปุ่มตรงนี้นะครับที่ชื่อว่า RT กับปุ่มที่ชื่อว่า LT ตรงนี้ คุณจะสังเกตว่ามันค่อยๆกดลงไปได้ เห็นไหม ค่อยๆกดลงไปได้ แตกต่างจากสวิตช์อันอื่น อันอื่นคือเป็นอะไรกดแบบกดทีเดียว เห็นไหมกดก็เป็นแบบคลิกเดียว ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไล่น้ำหนักการกดลงไปได้ครับเหมาะสำหรับคนเล่นเกมรถแข่งมากๆเลยทีเดียว เวลาคุณเปิดเกมขึ้นมา คุณอยากจะกดคันเร่ง คุณก็ค่อยๆกดเข้าไป มันก็จะนับไปเลย 0 15 20 50 75 100 จอยเกมทั่วๆไปใน rate ราคาเดียวกัน ฟีเจอร์เยอะแยะเต็มไปหมด แต่ไม่มีเรื่องนี้นะครับ เวลากดมีแค่0ถึง100 เท่านั้น แต่ถามว่าอยากจะได้ feeling แบบเดิมๆ กดเท่าไหร่ก็ได้ให้กลายเป็น0ไป100เลยได้ไหมทำได้ครับ คุณก็ไปเซตในตัวซอฟต์แวร์ของ GameSir ง่ายมากๆ แค่กดคลิกเดียวเท่านั้น พูดต่อกันที่เรื่องของปุ่มด้านหลังกันเลยดีกว่า ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีคำสั่งพิเศษ แน่นอนรุ่นนี้ก็มี M1 กับ M2 ด้านหลังมีแค่ 2 ปุ่มครับ จอยเกมบางรุ่นมีถึง M3 M4 แต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ความคิดเห็นของผมคือไอ้ปุ่มตรงนี้เนี่ยเวลาเราจับจอยเกมแบบแน่นๆมือหน่อยเนี่ยมันชอบลั่นไปโดนตรงนิ้วกลางตลอดเวลาเลยครับสมมุติว่าเราเล่นเกมรถแข่งครับเราต้องการที่จะควบคุมตัวรถของเราให้มั่นคงเราก็อาจจะจับจอยเนี่ยให้มันแน่นมือหน่อยมันก็ชอบไปโดนปุ่มตรงนี้ก็จะทำให้รถของเราเสียอาการได้ถ้าเกิดว่าเราเซตปุ่มเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าดีๆผมรู้สึกว่าการใช้ปุ่ม M1 M2 เนี่ยเราเปลี่ยนให้เป็นการ shift เกียร์ก็ได้เช่นไอตัว M1 เนี่ยทางด้านขวามือเป็นการ shift เกียร์ขึ้นเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเป็นเกียร์2เกียร์3ฝั่งซ้ายมือเปลี่ยนเป็นเกียร์ลง shift เกียร์ลงเกียร์3เกียร์2เกียร์1ว่าไปก็ลองเปลี่ยนกันดูนะครับแต่จากเกมที่ผมได้ทดลองเล่นเนี่ยปุ่ม X กับปุ่ม A เขาถูกเซตให้เป็นการ shift เกียร์ขึ้นกับ shift เกียร์ลงนะครับอันนี้เป็นค่าโรงงานสิ่งถัดมาที่ผมอยากจะพาทุกท่านไปดูนั่นก็คือเราจะกดปุ่มตรงกลางตรงนี้ครับที่เป็นโลโก้ Xbox อันนี้ผมต่อสายเรียบร้อยแล้วนะเราจะเห็นว่าตัวจอยนั้นเนี่ยไม่ได้มีไฟ RGB หรือไฟบอกสถานะอะไรมากมายนะครับคือมีแค่ไฟสีขาวตรงนี้คือจบแล้วนะแค่ไฟตรงนี้จุดเดียวนะครับเราจะกดปุ่มนี้ให้ดูหนึ่งทีกดปุ๊บคุณจะเห็นว่าในตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะมี overlay ขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นคำสั่งง่ายๆทั่วไปเช่นอะไรบ้างเป็นการจับภาพหน้าจอนะครับกดบันทึกหน้าจอก็ได้เปิดปิดไมค์ก็ได้ปรับความดังเสียงปรับความดังไมค์ได้หมดเลยนะครับดูสถานะของเครื่อง CPU GPU RAM ใช้ไปเท่าไหร่แล้ว frame rate ต่อวินาทีเป็นยังไงเฟรมนิ่งไหมหรือภาพมันกระตุกกระตุกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ Xbox Game Bar เนี่ยมีอยู่ในคอมพิวเตอร์ของทุกคนหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมสังเกตนะครับเนื่องด้วยว่าโน้ตบุ๊กที่ผมใช้ตอนนี้เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับที่มาจากค่าย ASUS ROG เพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊ก gaming แบบนี้ก็อาจจะมีซอฟต์แวร์ตัวนี้มาให้แล้วแต่ว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปลง Windows เองอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่มีให้อันนี้ผมไม่ชัวร์ครับขอคำตอบจากทางบ้านนิดนึงว่าคอมพิวเตอร์ของคุณมีหรือเปล่าถ้ามีก็เป็นข้อดีแสดงว่า GameSir เนี่ยเขาของจริงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้อันนี้คือหน้าตาโปรแกรมของเขาหลักๆแล้วเนี่ยเมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเขาจะขึ้นรูปจอยที่เรากำลังใช้อยู่เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจแต่ <laughs> ไม่มีภาษาไทยอ่ะไม่เป็นไรครับ เบื้องต้นครับเรามาดูก่อนว่าเราปรับตั้งค่าอะไรได้บ้าง ในที่นี้ครับให้คุณเข้าไปที่คำว่า Profile ก็จะมีให้คุณเซตทั้งหมด 3 โปรไฟล์ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้งานจอยอันนี้คนเดียวอยู่แล้ว ก็เลือกโปรไฟล์ 1 ไป คุณจะเปลี่ยนปุ่มตัว A ให้เป็นปุ่มอื่นก็ได้ การเปลี่ยนในที่นี้เนี่ยจะใช้กับทุกเกมเลยนะครับ คุณจะเปลี่ยนจาก FIFA ไปเป็นเกมอื่น เกมรถแข่ง ไปเป็นเกมแอคชั่น เกมเดินหน้ายิงนู่นนี่นั่น คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนในแต่ละเกมอีกแล้ว เพราะว่าคุณเซตจากการ map ปุ่มไว้ตั้งแต่ต้น แท็บที่ 2 ครับ แท็บที่ชื่อว่า Stick Stick ในที่นี้ก็คือนี่เลยครับ มันก็คือจอยสติ๊กเนี่ยแหละ การจะเอียงซ้ายเอียงขวากลิ้งกลิ้งไปไปมามาทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เราจะปรับอะไรได้บ้าง สิ่งที่เราปรับได้นั่นก็คือค่า sensitive ครับ คุณจะเห็นว่าเวลาผมหมุนตัวจอยแบบนี้หมุนแบบนี้เลยครับ ดันซ้ายดันขวาอาจจะดันแค่นิดเดียว ดันนิดเดียวแบบนี้ คุณจะเห็นว่าในตัวโปรแกรมนั้นจะมีการ report ครับว่าคุณดันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว นี่ดันนิดเดียวเองนะ นิดเดียวเอง แค่นิดเดียวเอง 2% 3% 5%ว่าไป ซึ่งค่า sensitive เนี่ย หรือว่าความละเอียดในการปรับปุ่มเนี่ยเขามีมาให้แบบละเอียดยิบเลย คุณไม่จำเป็นต้องดันสุดเพื่อให้รถเลี้ยวขวาแบบหักศอกก็ได้ คุณหักแค่นิดเดียวรถก็เลี้ยวแล้ว ว่ากันไปนะครับ คุณจะได้เขาเรียกว่าอรรถรสในการเล่นเกมขับรถได้ดีที่สุดอะ trigger ในที่นี้เนี่ยก็คือด้านบนครับ นี่เลย L1 L2 <laughs> ผมก็ชินกับการเรียกจอยสติ๊กของไอตัว PlayStation อะนะ ในที่นี้คือ RTRB LTLB ซึ่งเวลาเรากดลงไปเนี่ย ตรงนี้เฉพาะตรงนี้ทั้งนั้นนะครับ ที่ผมบอกว่ามันลงน้ำหนักได้เนี่ย ปุ่มนี้มีชื่อว่า RT เวลาคุณกดลงไปเนี่ย คุณจะเห็นว่าที่จอเนี่ยมันจะมีการบอกนะครับว่าคุณกดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ กดสุดเนี่ยคือ 255 กดนิดเดียว 30 50 อะไรว่าไป ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบคำสั่งนี้ปิดยังไง ให้คุณมาติ๊กคำสั่ง hair trigger ครับ เวลาคุณกดเนี่ย กดนิดเดียวเป็น100ทันที เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาคำสั่งนี้ออก กดนิดเดียวก็คือนิดเดียว อ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ เรามาดูกันที่คำสั่งสุดท้ายครับ vibration ก็คือการตั้งว่าจะให้มอเตอร์สั่นนั้นทำงานมากแค่ไหน อยากจะให้สั่นมากสั่นน้อย ในที่นี้ครับ ผมขอปรับเป็นระดับ 5 ให้หมดเลย ซึ่งเขาเนี่ยจะมีการแยกฝั่งด้วย ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา แต่ไม่ใช่แค่แยกซ้ายขวาครับ จะเป็นการแยกบนกับล่างด้วย ขวาบนขวาล่างแยกออกจากกัน บางคนอยากจะให้สั่นนิดเดียวเพราะว่ารำคาญมือ เพราะว่าเล่นนานๆแล้วมือมันจะชา อ้าวว่าไป ก็ลองลองดูนะครับ เวลาเราปรับตั้งค่าเสร็จเนี่ย เราสามารถที่จะกดปุ่มลองได้ด้วย กดปุ่มลองกดยังไง ให้เรามาติ๊กคำว่า try trigger vibration กับ try grip vibration ลองกดปุ่มนี้ลงไปฮะ จอยจะสั่น เห็นไหม กดหนึ่งที กล้องเห็นไหมฮะ โอ้โห เราสามารถทดสอบการสั่นโดยที่ไม่ต้องเข้าเกมก็ได้ ทดสอบทั้งหมดได้จากตัวซอฟต์แวร์เลย อันนี้ เห็นชัดๆนะครับว่าจอยมันสั่น ผมแค่กดปุ่มทดลองแค่นั้น เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า ชื่อเกมว่า Grid 2 เป็นเกมรถแข่งที่เสมือนจริงมากๆ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับว่าเล่นจริง ๆ แล้วเนี่ยเราตั้งค่าอะไรในตัวเกมได้บ้าง แล้วปุ่มเนี่ยใช้งานยังไง โอเคไปดูกันครับ ไปที่ คำว่า Option แล้วก็ตั้งค่าในเรื่องของการ Control ครับ เราสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้าง ในเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเล่นเกียร์ออโต้แล้วแต่เลยครับ แต่ผมรู้สึกว่าออโต้นั้นมันไม่มันไม่ได้อรรถรส การเปลี่ยนเกียร์ในที่นี้เนี่ยค่าโรงงานตั้งเอาไว้เป็นปุ่ม X กับ A ปุ่มหนึ่งเลยครับที่ผมไม่ได้อธิบายไปก็คือขวาบนตรงนี้ที่เป็นขีด 3 ขีด เวลาที่คุณอยู่ในเกมกำลังแข่งรถอยู่กำลังต่อสู้อยู่ คุณกดปุ่มนี้ก็จะเป็นการ pause เกมเอาไว้กำลังเตะบอลกับเพื่อนอยู่เฮ้ย pause เกมแป๊บหนึ่งหยุดเกมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปกรอกน้ำให้แม่แป๊บหนึ่งคุณอยากจะกดคันเร่งก็เป็นปุ่มนี้แหละที่ผมบอกไว้นะนี่เป็นปุ่มนี้เลยนะโอเคคราวนี้เวลาที่คุณจะเปลี่ยนเกียร์ค่าโรงงานคือตัว X นี่เลยครับก็จะเปลี่ยนเกียร์ 2 3 4 5 6 ว่าไปนะครับ shift เกียร์ลงก็กดปุ่มตัว A แบบนี้เดี๋ยวโชว์เหนือกันให้ดูหน่อยนะครับว่า shift เกียร์เองเนี่ยมันกว่าเยอะนะครับอ่ะลองเล่นให้ดูสักหนึ่งสนามแล้วกัน เปลี่ยนเกียร์แล้วลนเลย โอ้ยโดนปรับเวลาซะแล้ว เฮ้ย <laughs> ท้อเลย โอ้ยเสียเวลาแท้ เอาเป็นว่าเบื้องต้นนะครับเราเล่นให้ดูกันประมาณนี้นะครับนะจังหวะที่เราแบบว่ากินเลนนะครับขับเข้าไปในบริเวณที่เป็นทรายเป็นหญ้าเนี่ยจอยมันจะสั่นอ่อนๆแบบงึงๆๆๆเคยแบบขับรถจริงๆไหมแล้วเราไปเหยียบเส้นที่เขาแบบว่าเตือนเพื่อให้อย่าหลับในอ่ะเหมือนคล้ายๆประมาณนั้นเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราชนกำแพงจริงๆเนี่ยจอยมันจะสั่นแรงเป็นพิเศษตามแต่ที่เราตั้งค่าไว้ได้เลยข้อดีเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ในราคานี้ก็คือได้ฟรีไปเลยครับ Xbox Game Pass ซึ่งก็เป็นคีย์ในการเอาไปกรอกในโปรแกรม Xbox นะครับซึ่งเราก็จะได้เล่นเกมในนั้นเนี่ยฟรีไปเลย1เดือนคุณได้จอยแล้วคุณยังได้ Store เกมด้วยนะโดยที่ไม่ต้องไปซื้อแยกรายเกมเอาเป็นว่าก็ลองไปกรอกๆเล่นกันได้นะครับสิ่งถัดมานะครับที่คุณจะได้นี่เลยมันก็คือสิ่งที่เราใช้ในการเอาไปแปะกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับอันนี้คือสติกเกอร์ของ GameSir แปะด้านหลังโน้ตบุ๊กก็ได้แปะด้านหลังตัวเคส PC ก็ได้นะครับการที่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปแล้วเกิดปัญหาในเรื่องของการใช้งานนี่เลยครับเขามีสติกเกอร์การ warranty ก็คือการรับประกันศูนย์ไปเลย1ปีครับจากทางผู้จัดจำหน่าย Soulstone นี่เลยครับมีปัญหาอะไรก็สแกน Facebook เข้าไปพูดคุยกันได้แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของข้อสังเกตจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมพูดไปนะครับคือสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ว่าจอยเกมอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าราคาสูงกว่าเดิมอีกนิดนึงแล้วเปลี่ยนเป็นแบบไร้สายที่ต่อหูฟังได้ด้วยจะครบถ้วนมากกว่านี้จะครบองค์ประกอบมากกว่านี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของปุ่มเนี่ยจริงๆแล้วปุ่มเนี่ยทำออกมาดีทุกอย่างนะครับยกเว้นแต่ว่าตำแหน่งตรงนี้มันอาจจะโดนมือเรามันอาจจะโดนนิ้วเราลั่นง่ายไปนิดนึงนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยคาดหวังเอาไว้นะครับว่าการซื้อจอยเกมมาทีนึงเนี่ยน่าจะรองรับกับหลายๆแพลตฟอร์มเช่นต่อกับมือถือ Android หรือต่อกับ iOS ได้ iOS เนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับมันค่อนข้างลำบากแต่อย่างน้อยเนี่ยน่าจะต่อกับ Android ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีเอาเป็นว่าอันนี้คือสิ่งที่คาดหวังแต่ราคาเท่านี้ผมเชื่อว่ามันคุ้มแล้วราคานี้ดีแล้วตั้งออกมาเนี่ย คือไม่แพงเกินไปใครสนใจนะครับผมได้ทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในหลายๆแพลตฟอร์มไม่ว่า Shopee Lazada มีหมดเลยนะครับราคาเท่านี้สีสันเลือกไม่ได้เพราะว่าในกล่องนั้นเขาให้หน้ากากมาแล้วเรียบร้อยเอาเป็นว่าเราทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับใครคาดหวังว่าจะอาจจะได้อะไรในรุ่นหน้าลองพิมพ์กันเข้ามาผมเชื่อว่า GameSir เห็น GameSir กำลังจะพัฒนาจอยให้มันแบบว่าครบเครื่องครบรสมากกว่านี้โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เมื่อมี gadget สำหรับการเล่นเกมแบบนี้อีกขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับลาไปก่อน สวัสดีครับ